สวัสดีค่ะ KK กาญจนา 789 Channel ยินดีต้อนรับเพื่อนๆคะวันนี้ KK จะพาเพื่อนๆมาทำลาบเครื่องในหมูกันนะคะ ที่บ้านของ KK เองนะคะ จะขออนุญาตนะคะแนะนำนะคะ ส่วนประกอบหลักๆนะคะ ก็จะมี หมูลวกสุกเรียบร้อยแล้วนะคะ หมูสับ ไส้อ่อน หนังหมูนะคะทำสุกเรียบร้อยแล้วนะคะ KK ก็มาลวกเสร็จเรียบร้อยนะคะ ส่วนประกอบอย่างอื่นนะคะ ก็จะมีมะนาว พริกผงนะคะ น้ำตาลทรายขาว หอมแดงซอยละเอียดค่ะ ต้นหอมซอยละเอียดนะคะ แล้วก็ผักชีลาวนะคะ ใบสาระแหน่ นะคะเพื่อนๆที่ขาดไม่ได้ก็คือ ผงปรุงรสนะคะลาบนะคะผงปรุงลาบนะคะ หรือน้ำตกนะคะเพื่อนๆสำเร็จรูปนะคะ เพราะว่าเคเคไม่ต้องการที่นะคะมานั่งคั่วข้าวนะคะ เสียเวลาไม่มีเวลานะคะ แล้วก็น้ำปลานะคะเพื่อนๆน้ำปลา หมึกนะคะ น้ำปลาหมึกนะคะขวดเล็กๆแบบนี้นะคะเพื่อนๆมาค่ะเดี๋ยวเคเคจะนะคะเริ่มนะคะลงมือ ทำลาบนะคะ เครื่องในหมู ก่อนอื่นแล้วก็นะเดี๋ยวก็จะใส่ แล้วก็จะใส่ พริกผงนะคะลงไปก่อนนะคะเพื่อนๆเราก็ไม่ต้องขี้เหนียวพริกนะแล้วก็ใส่น้ำตาลทรายลงไปเลยนะคะเพื่อนๆใส่หอมแดงนะคะลงไป ใส่ ต้นหอมซอยละเอียดนะคะเพื่อนๆใส่เยอะๆเลยนะคะ แล้วก็ผงปรุงลาบนะคะเพื่อนๆ ผงปรุงลาบสำเร็จรูปค่ะ เราก็สามารถนะคะใส่ได้เยอะนะคะเพื่อนๆชอบทานข้าวคั่วนะคะเยอะๆก็ใส่ลงไปให้หมดเลยก็ได้นะคะเพราะว่า รู้สึกว่าหมูจะเยอะนะคะเพื่อนๆเนื้อหมูจะเยอะมาก ก็ เคเคก็จะ บีบมะนาวนะคะเพื่อนๆบีบมะนาวใส่ลงไปนะคะเราบีบเสร็จสดๆร้อนๆแบบนี้ให้เพื่อนๆได้รับชมเลยนะคะเพื่อนๆนะคะ ใครที่ยังไม่ได้รับประทานอาหารเย็นนะคะ มารับประทาน ลาบเครื่องในหมู กับเคเคนะคะ ความเปรี้ยวนะคะเพื่อนๆเราใช้นะคะมะนาวสดนะคะมะนาวบีบสดๆเลยค่ะเพื่อนๆจะมีความหอมนะคะของมะนาวนะคะความเปรี้ยวของมะนาวจะมีความหอมนะคะ อร่อยมากๆนะคะแล้วก็ตามด้วย น้ำปลานะคะเพื่อนๆน้ำปลาใส่ลงไปเลยนะคะ2 ทัพพีแบบนี้นะคะจะ ไม่เค็มนะคะเพื่อนๆไม่เค็ม นะคะ เดี๋ยวเคเคก็นะคะจะใส่ใบสาระแหน่เพื่อนๆนะแล้วก็เด็ดใส่ลงไปแบบนี้เลยนะคะเพื่อนๆง่ายๆนะคะเรารับประทานกันแบบง่ายๆนะคะครัวบ้านๆนะคะเพื่อนๆเคเคช่วงนี้นะคะไม่ค่อยสบายนะคะก็จะ ทำอาหารนะคะให้เพื่อนๆได้รับชมแล้วก็ร่วมรับประทานพร้อมกันไปเลยนะคะ ใบสาระแหน่นะคะเราก็จะต้องใส่เยอะๆนะคะจะทำให้ นะคะมีกลิ่นหอมนะคะเพื่อนๆจริงๆแล้วใบสาระแหน่ เขาก็ เด็ดใส่ลงไปนะคะใบใหญ่ๆบางท่านอาจจะ ใส่นะคะทั้งใบนะคะลงไปเยอะๆเลย นะคะเพื่อนๆลาบ เครื่องในหมู กลิ่นหอมอร่อยนะคะชวน รับประทานนะคะเพื่อนๆเนี่ย เราจะทำแบบแห้งๆนะคะเพื่อนๆใส่นะคะผงทำลาบลงไป เยอะๆเลยนะคะเพื่อนๆใส่หมดทั้งห่อเลย จะทำให้นะคะรสชาติดีมาก มะนาวนะคะก็ไม่พอต้องใส่ลงไปนะคะ มาค่ะเพื่อนๆวันนี้วันหยุดของเคเคนะมาทำลาบนะคะชวนเพื่อนๆแล้วก็รับประทาน พร้อมกันเลยนะคะเพื่อนๆ ลาบเครื่องในหมูเองนะคะเพื่อนๆนะลาบเครื่องในหมูอร่อยอร่อย หอมนะคะน่ารับประทานมากๆเลย จริงๆแล้วเคเคก็จะมีนะคะผักเคียง เยอะแยะมากมายเดี๋ยวเราก็จะใส่ เคเคก็นะคะมีทัพพี ด้ามเล็กนะคะเพื่อนๆทัพพีด้ามเล็ก แต่รับประกันว่าอร่อยอร่อยนัวนะคะอร่อย อร่อยนัวลิ้นนะคะมากๆเลย อร่อยนัวลิ้นนะคะมากๆเพื่อนๆลาบ เครื่องในหมู ก็มีไส้อ่อน หนังหมู ต้มสุกแล้วนะคะแล้วก็ไส้อ่อนต้มสุกแล้ว แล้วก็เนื้อหมูลวกนะคะเพื่อนๆ เป็นยังไงบ้างเพื่อนๆ เคเคนะคะเป็นมือสมัครเล่นนะคะไม่ได้เป็นเชฟหรือ อะไรมาจากไหนนะคะเพื่อนๆ มันไม่ค่อยเขียวเท่าไหร่นะคะเพื่อนๆนะคะความเขียวมีน้อยนะคะฉะนั้นต้องใส่ใบสาระแหน่ลงไปเยอะๆเพราะว่าช่วงนี้นะคะมีโรคระบาดนะคะร้ายแรงนะคะติดต่อในสังคมเรานะคะ เราก็นะจำเป็นที่จะต้องนะคะทาน ผักที่ยับยั้งนะคะ โรคเกี่ยวกับทางเดินนะคะ หายใจนะคะเพื่อนๆก็คือเราก็นะคะ ทานใบสาระแหน่นะคะเยอะๆเพราะว่า ลาบจะอร่อยก็ต้องที่มีใบสาระแหน่นะคะแล้วก็ ผักชีลาวนะคะเคเคก็อาจจะใส่ผักชีลาวลงไปนะคะ เพื่อนๆเคเคจะเน้นนะคะใบสาระแหน่เพื่อนๆนะคะ ใบสาระแหน่เราทานเยอะๆนะคะจะ ไม่ทำให้เราเป็นหวัดนะคะเพื่อนๆนะช่วยฆ่าเชื้อโรคนะคะต่างๆจะอร่อยมากแน่เลยนะคะเพื่อนๆลาบของเคเคนะคะ จะ ไม่แฉะนะคะเพื่อนๆจะไม่แฉะเพราะว่าการทำลาบที่ดีนั้นก็คือหนึ่งไม่ให้มีน้ำนะคะเยอะจนเกินไปเพราะจะไม่เรียกว่าเป็นลาบนะคะมันจะกลายเป็นน้ำตกนะคะเพื่อนๆ เป็นยังไงบ้างคะเพื่อนๆสีสันน่ารับประทานหรือเปล่านะคะ ลาบเครื่องในหมูประกอบไปด้วยนะคะลำไส้อ่อนนะคะของหมูหนังหมูนะคะลวกต้มสุกเรียบร้อยนะคะแล้วก็ หมูนะคะก็ เป็นหมูสับนะคะเพื่อนๆต้มสุกแล้วเรียบร้อย นะเราก็ทำอาหารแบบ บ้านๆสบายๆนะคะเพื่อนๆเราไม่จำเป็นต้อง ใส่ภาชนะหรือว่าให้หรูหรามากมายแค่ว่านะคะ ภาชนะของเรา ให้มีความสะอาดนะคะก็พอนะคะเพื่อนๆนะเดี๋ยวเคเคต้องขออนุญาตเพื่อนๆนะคะชิมนะคะว่ารสชาติเป็นอย่างไรนะคะ เยี่ยม แซ่บมากเลย เปรี้ยวเค็มเผ็ดหวาน จะแซ่บมาก เพื่อนๆจะเผ็ดมาก จะเผ็ดมากๆไหมคะเพื่อนๆหนังหมู พอดีเลยค่ะเพื่อนๆ หนังหมูใส้หมู ใส้หมูอ่อนค่ะเพื่อน ใบสะระแหน่นะคะใส่ลงไปอีกค่ะเพื่อนๆมีเยอะ ใบสะระแหน่มีเยอะ ล้างเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะใบสะระแหน่นะคะเพื่อนๆ เราจะต้องเน้นใบสะระแหน่ นะคะอร่อยอร่อยวันนี้ มีเชฟนะคะ มาเองนะคะเชฟมาเองค่ะเพื่อนๆ เชฟมาเองเคเคก็จะรับประทานผักนะคะที่มีประโยชน์ค่ะเพื่อนๆใบสะระแหน่เรามีเยอะ มีเยอะมาก วันนี้อาจจะไม่ค่อยสวย เพราะว่าซื้อไว้นะคะหลายวันใบสะระแหน่ก็จะเหี่ยว อร่อยอร่อย เป็นยังไงบ้างคะเพื่อนๆน่ารับประทานไหมคะ นะคะโซโล่ใบสาระแหน่เลยค่ะเพื่อนๆเราจะใช้ใบสาระแหน่เยอะๆนะคะ เราไม่ขี้เหนียวผักนะคะเพราะเรารับประทาน นะ ทำรับประทานเองนะคะไม่ได้ทำไปขายที่ไหนนะคะเพื่อนๆแซ่บนะคะมีทั้งเผ็ดมีทั้งเค็ม มีทั้งหวานนะคะแต่ไม่หวานมากนะคะเพื่อนๆเพราะเค ใส่น้ำตาลทรายแค่1ช้อนชาเท่านั้นเอง จะเน้นใบสะระแหน่ค่ะเพื่อนๆนะคะ อร่อยมากนะคะ มีไส้หมูนะคะแน่นๆเลยนะคะเพื่อนๆ ก็จะใส่นะคะ ใส่ ผักชีลาวนะคะลงไป ให้เขียวๆให้มีความเขียวเพื่อนๆนะคะเพราะว่าเนื้อหมู ค่อนข้างจะเป็นนะคะสีชมพูแล้วค่ะเพื่อนๆเราก็ต้องใส่ อร่อยอร่อยค่ะเพื่อนๆนะคะนี่คือวิธีการทำ ลาบเครื่องในหมูเสร็จแล้วเรียบร้อยค่ะเพื่อนๆเสร็จแล้วค่ะเสร็จแล้วค่ะนะคะเพื่อนๆนี่ลาบนะคะลาบลาบลาบอร่อยนะคะเพื่อนๆลาบเครื่องในหมูนะคะเพื่อนๆคะเคเคต้องขอจบนะคะคลิปลงเพียงเท่านี้นะคะเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะบ๊ายบาย